สวย จึ๊กดีแจม โอ้โหเราไหลดีๆครับผม ยังไงครับผม มาสิบ ยังไงเจสวยครับผมมาสิบว่า สิบว่านะ ไม่ว่าอะไรเลยครับผมปล่อยให้ภาพมันเล่าเรื่องไปครับผมหนึ่งหนึ่งสี่สอง
คำเตือนที่นี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับนักลงทุนเป็นอย่างยิ่งเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชม
โอเคก็เวลา กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกทุกท่านครับผม มาวันนี้ก็มาเกมสาวถ้ำครับผมคุณหนึ่งหมื่นด้วยอ้ายเช่นเคยครับผม มาเริ่มต้นประมาณนี้ครับผมออโต้สักสามสิบหมุนครับผมไปไซส์ไปครับผมเปิดโบกระแทกความมันให้จะตื่นเต้นไป ไหลกันเลย เฮ้ยนี่ไงตื่นเต้น ได้เรื่องครับผมได้เรื่องครับผม แม่คุณเอ๋ยเจ้ากระต่ายเกิน เกือบมาดิโหยไหลไปปลายจริงครับผม เกือบมาดิแจม โอ้โหไม่แจมได้ไงอ่ะ ดีกว่าบอแตกเลยอีน้องเลย เกือบมาดิมาแจม เกือบมาดิมาไหวสวยๆหน่อยดิโอ้โหเฮ้ย จักวงอ่ะ ยังไงเจือกมาแจม เจือกนี้มาสวย เจือกข้างนอกแน่ เจือกนี้ไหลเอได้ดีครับผม มาเจสวยงาม โอ้โหหน้าม่วงเข้มทีนี้ได้เรื่องครับผม แจ่มเลยครับผม ไหลมาได้ดีครับผมตีตื้นมาเลยครับผมมีกำไรเลยนะตอนนี้แจมไปเลย สองเจ็ด ห้าห้าครับผม มาได้ดี กระชากไปตั้งอีกหน่อยนะไปเริ่ม เจอมาได้มาอีกตัวเดียวพี่ขอพี่ขอไปเลย หน้าแดงก่อนก็ได้หน้าแดงก่อนก็ได้จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้โหสวย นี่แหละครับผม ไม่ต้องอะไรมากมายครับผมบุ๊กได้ก็ปังปังปังมาเลยเด้อมาเข้า free spin ทีแรกครับผมดูนี่เป็นไงมาสวย ใสๆมาเลยอย่างเลย ไหลดีๆไหลดีๆจึ๊กดีหาสิบแจม หน้าเขียวเชื่อมโอ้โหไม่เชื่อม จึ๊กดีมาหน้าเขียว เขียวที่ไหนแล้วเอเต็มหน้าเลยหนูมาสิบครับผมไหลกันปุยเจว่าโอ้โหเจไม่ว่าครับผมเจหยุดจึ๊กอีหน่อยเลย เจ็ดสองสี่แปดครับผมไปด้วยแต่ละดอกแต่ละดอกแต่ละดีครับผม มาเกมเฟี้ยวโดนโดนปังๆหน่อย ขอที่เธอรักที่เธอได้ไหมเธอ โอ้โห จึ๊กมาดิมาเข้าดีๆเข้าโดนโดนเข้าปังๆเข้าสวยสวยหน่อยดอกนี้มาไปเชื่อมเป็น เป็นเคมาหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงโอ้โหไปกดไทยมาเลยอย่างเลย ตึกนี้มาสวยๆไหลดีๆไหลไหลโดนๆมาสวยงามตามทางเรื่อง โอ้โหมาอีกทีเดียวอีกทีเดียวขอปังปังเถิดมาแจม เชื่อไปดีเขาเรียกว่าไหลดีๆเชื่อไปดีมาดีมาโดนมาปังครับผม โอ้โหให้ได้เรื่องครับผม แต่ละดอกครับผม มาครับผมเขาเรียกว่ารักหมดใจครับผมแต่ใจหมดรักไม่เหมือนกันครับผมรักสาวถ้ำของแท้แน่นอนครับผมไปเล่นโอ้โหดอกนี้มาหนึ่งหกสองแปดสี่ครับผมทุกคนเป็นจ่าครับผมจบได้ดีจบได้สวยครับผมฟ้ารางวัลมาแจมแจมแจมไปเลยเด้ออ้าย โอ้โหสองหกหกศูนย์สี่ครับผมโอ้โหครับรางวัลก่อนเด้อ มากระชากไปอีกหน่อย โอ้โหยังมันอยู่อีกนิดนึง เจ้ามาดิไหลกันเลย ในเรื่องครับผม พอโต้มา เจ้ามาดิแจมเต็มหน้า โอ้โหแต่บีครับผม เริ่มดีครับผมแนวทางเริ่มมาครับผม เจ้ามาดิมาสวย ขอที เจ้ามาแจมไหลมาสิบเจเคใครก็ได้ขอเอมาสวยสิบว่า นางงามบอกว่าอย่าพูดว่าเดี๋ยวก็ เจ็ดนี้ โอ้โหมา ขอเต็มเครื่องเจิดขอไหลดีเจิด มาปังปังสักดีมาดีดิ ตึกทีแรกมาขอเลยสองดีเด้อมาแจม หน้าเขียว ตึกมาดิมาเจไปก่อน อือ ตึกไปดิมาแจมเออ ตึกนี่มาสวย ตึก ตึกนี่ อืม เอ้ย โอ้โหบอกไอ้สิ่งหมุนครับผมโคตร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 แม่นนะ เออมายังไงต่อ เออโอ้โหแม่นจังเลยแต่ไม่จ่ายเลยโอ้โหพักใหญ่แล้วครับผมฮะ โอ้โห ยังไง เอ้ย มาแกมบอกนี้ครับผม จึงไปดิโอ้โหไหลดีครับผมเอมา จึงไปดิเอตัวเดียวเอตัวเดียวเออืมเอครับผม เอครับผม โอ้โหไปตกอะไรแถวเดียวกันน้ำตาจะร่วงเลยรุ่นเอ๋ย โอ้โหดอกนี้ โคตรดีโคตรโดนโคตรปังครับผม โอ้โหถ้ามานะเอโอ้โหรู้เรื่องเลยครับผมเขาเรียกว่าเอไอเต็ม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 หน้าครับผมไม่ลงเฉยอะวัยรุ่นห้าเก้าแปดหกสี่ครับผมวัยรุ่น super mega super mega มาต่อที่เจสวย จึกดีแจม โอ้โหไหลดีๆครับผม ยังไงครับผม มาสิบ ยังไงเจสวยครับผมมาสิบว่า สิบว่านะ ไม่ว่าอะไรเลยครับผมปล่อยให้ภาพมันเล่าเรื่องไปครับผมหนึ่งหนึ่งสี่สองสี่ครับผมโอ้โหคนดี มาหาหมุนยังไงเจ้าเขาให้มาหน้าเขียวหน้าสิบ โอ้โหพี่คุณเอ๋ย เกือบดีครับผม เจ็ดหกหนึ่งหกครับผมไปรุ่นมาสองหมุน จึกไปนี้มาหน้าขีดหน้าชมพูเข้มครับผมจึกไปนี้ไหลกันใจนิดนึง โอ้โหแต่ละดอกแต่ละดอกแต่ละเม็ดแต่ละดีครับผมไปรุ่น เจ็ดหนึ่งหกแปดครับผม โอ้โหในเรื่องครับผม ทีสุดท้ายจบไปได้สวยครับผม เก้าศูนย์หนึ่งแปดแปดครับผมเรื่องเหมาะสมพอสมควรครับผมวันนี้ เอาเรื่องครับผม โคตรเฟี้ยวโคตรฟ้าผมผมว่าทุนหนึ่งหมื่นครับผมแตกมา ประมาณนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวฟ้าเหมาะสมพอสมควรครับผมได้แล้วเลือกเป็นยอดซื้อโคตรครับผมทุนหนึ่งหมื่นฟ้ารางวัลมาหนึ่งสองเจ็ด สามเก้าหนึ่งครับผมเช่นเคยครับผมก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงครับผมไปเรื่อยนะจ๊ะเอาเรื่องครับผมแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับผมโคตรเฟี้ยว